บทสรุปลาลีกา สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ การแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาล ลาลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นั้นจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง ยี่สิบ ทีมลงแข่งขันกันครบทั้ง สามสิบแปด นัด เราได้ทีมแชมป์ ทีมตกชั้น และก็ทีมที่ไปเล่นในโควต้ายุโรปฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อย laliga สตอรี่ จะสรุปเรื่องราวบั้นปลายของซีซั่นนี้มาให้ได้ทราบกันนะครับ วันนี้จะเริ่มด้วยบทสรุปของผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม หรือที่เรียกว่ารางวัลซาโมราโทฟี่ รางวัลนี้ก็เรียกกันง่ายๆนะครับ คล้ายกับรางวัลถุงมือทองคำที่มอบกันในรายการใหญ่นั่นแหละครับ แต่รางวัลนี้จะมีรายละเอียดเล็กน้อยครับ ตรงที่จะคิดจากผู้รักษาประตูที่มีอัตราส่วนเสียประตูต่อเกมต่ำที่สุด โดยมีเงื่อนไขบังคับไว้นะครับ ว่าจะต้องลงเล่นอย่างน้อย ยี่สิบแปด นัด และก็ลงเล่นในแต่ละนัดนั้นเกิน หกสิบ นาทีต่อเกม ส่วนที่มาของรางวัลซามูราโทฟี่นั้นก็เป็นรางวัล ที่ก่อตั้งโดยหนังสือพิมพ์ชื่อดังอย่างมาก้านะครับ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รางวัลนี้ โดยชื่อของรางวัลนั้นก็ตั้งมาจากริคาโด ซามูรา มาติเนสครับ ผู้รักษาประตูในตำนานของฟุตบอลสเปน ที่คว้าแชมป์กับเอสปันยอล บาร์เซโลนา และก็เรอัลมาดริดนะครับ โดยทั้งตัวเขาเองนั้นเล่นให้กับทั้งทีมคาตาลัน และก็ทีมชาติสเปน ซึ่งในฐานะผู้จัดการทีมเขาเองก็คว้าแชมป์ลาลิก้าสองสมัยด้วยนะครับ กับแอตเลติโกมาดริด แล้วก็คุมทีมชาติสเปนด้วยในช่วงสั้นๆ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี การแย่งชิงรางวัลนี้ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างสนุกนะครับ ในช่วงก่อนเกมนัดสุดท้าย มีผู้รักษาประตู สาม คนด้วยกันที่มีเอี่ยวครับในการแย่งรางวัลนี้ คนแรกครับ อูไนซิมอน จากแอตเลติกบิลเบา คนที่สองครับ มาร์คอังเดรเทสเตเกน จากบาร์เซโลนา และคนที่สามครับ อเล็ก เรมิโร จากเรอัลโซเซดัด มาร์คอันเดร แทร์สเตเกนนั้น เสียไป ยี่สิบหก ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด เกมในลาลีกา ก่อนนัดสุดท้ายนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยของเขานั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ประตูต่อเกม ถ้าหากว่าทางด้านของแทร์สเตเกนนั้น เล่นในนัดสุดท้ายซึ่งเขาจำเป็นต้องลงเล่นนะครับเพราะว่า มันมีการตั้งกฎไว้ว่าต้องเล่นอย่างน้อย ยี่สิบแปด เกม ถ้าเขาเองไม่เสียประตูก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นั่นมีโอกาสนะครับที่แทร์สเตเกนนั้นจะเป็นหนึ่งแล้วก็คว้ารางวัลนี้ไปครองได้ ขณะที่อูไนซิมอนนะครับก่อนเกมนัดสุดท้ายเขาเสีย สามสิบสาม ประตูจาก สามสิบห้า เกม ซึ่งมีข่าวครับว่าเป็นไปได้เลยว่าก่อนเกมนัดสุดท้ายนั้นอูไนซิมอนจะไม่ได้ลงสนามเพราะว่าค่าเฉลี่ยเขาถึงแล้วครับลงสนามนั้นถึงยอดขั้นต่ำ ยี่สิบแปด เกมแล้วแล้วก็ค่าเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ซึ่งถ้าจบตรงนี้ เขามีโอกาสที่จะคว้ารางวัลนี้ครับ อันดับสามนั่นคือทางด้านของผู้รักษาประตูของเรอัลโซเซดัดครับนั่นคืออเล็กโรเมโรเสียไป สามสิบห้า ประตูจาก สามสิบหก เกมค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ถ้าหากว่าจะคว้ารางวัลนี้ได้ก็ต้องลุ้นให้ทั้งมาร์คอันเดร แทร์สเตเกนและอูไดซิมอนนั้นเสียประตูในนัดสุดท้ายและตัวเขาเองต้องไม่เสียประตู ดีเป็นการขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยครับก่อนเกมนัดสุดท้าย แต่เมื่อลงเล่นในนัดสุดท้ายครับผลปรากฏออกมาดังนี้ครับ แทร์สเตเกนนั้นเสียไปหนึ่งประตูครับจากเกมที่บาร์เซโลนาชนะเซบีย่าได้สองต่อหนึ่งอเล็กโรเมโรนั้นเสียไปสองประตูครับในเกมที่ทีมของเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไปสองต่อศูนย์ขณะที่อูไนซิมอนนั้นลงสนาม หกสิบสอง นาทีครับซึ่งก็มันเกินค่าเฉลี่ยแล้วก็นับแล้วครับเป็นแมตช์ที่ สามสิบหก ของเขาและก็ไม่เสียประตูทำให้สุดท้ายแล้วค่าเฉลี่ยของอเล็กโรเมโรนั้น ยืนหนึ่งครับคว้ารางวัลนี้ไปครองด้วยค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าสอง มาถึงตรงนี้ครับหลายๆคนอาจจะถามครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมเรอัลมาดริดไม่มีชื่อที่จะเอี่ยวกับรางวัลนี้เลยนะครับ ด้วยข้อกำหนดของรางวัลนี้ครับเรื่องจำนวนเกมและก็เรื่องของเวลาลงสนามทำให้แม้ว่าทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกอย่างเรอัลมาดริดที่เสียไปเพียง ยี่สิบหก ประตูจาก สามสิบแปด นัด แต่ผู้รักษาประตูอย่างอังเดรลูนินนั้นไม่เข้าข่ายในการพิจารณารางวัลนี้นะครับเพราะว่าลูนินนั้นลงเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดในลีก แม้ว่าจะเสียไปเพียงแค่ สิบเจ็ด ประตูน้อยกว่าเจ้าของรางวัลปีนี้อย่างอูไนซิมอนที่เสียไปถึง สามสิบสาม ประตูจาก สามสิบหก นัดแต่ก็ลูนินไม่เข้าข่ายในการพิจารณานะครับ ทำให้บทสรุปของรางวัลนี้ครับรางวัลซาโมราโทฟี่ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมที่ป้องกันประตูได้ยอดเยี่ยมที่สุดประจำฤดูกาลจึงตกเป็นของอูไนซิมอนจากแอตเลติกบิลเบา นี่เป็นลาลีกาสตอรี่ประจำ อี พี นี้นะครับเรื่องของบทสรุปของฤดูกาล อี พี หน้าครับบทสรุป ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จะเป็นบทสรุปเรื่องไหนติดตามได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ